มาแล้วนะครับ ปลารับแขก
กำเงินมาคนละ 400 บาท สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่มาร์ตินโฮมสเตย์ ปากน้ำแหลมสิงห์ จันทบุรี มาถึงเราตามมาดูบรรยากาศห้องพัก ภายในห้องมีเครื่องอำนวยความสะดวกครบครันนะครับ ห้องน้ำสุขภัณฑ์อย่างดีเลย ห้องนี้นะครับ พักได้ 2 คน ราคาวันธรรมดาเพียง 800 บาท วันเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดยาวเพียง 1,000 บาทนะครับ ที่นี่นะครับ มีครัวกลางให้ใช้ร่วมกันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเตาแก๊ส หม้อ ชาม กะละมัง ช้อนต่างๆ เลยนะครับ หลังห้องเป็นระเบียงแบบนี้เลย สามารถตกปลากันได้เลยนะครับ ตามอัธยาศัย ใครชื่นชอบในการตกปลานะครับ มาพักที่นี่นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ กับที่นี่มาร์ตินโฮมสเตย์ครับผม และนี่คือผลงานของเรานะครับ